สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กับไดโนเสาร์คอยาวนะครับเน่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 ตัวนี้ เน่โอ้มันนอนอยู่บนดอกไม้กันนะครับเน่มันเดินนี่ครับมันเดินนี่ เอา เอาอะไรครับตัวนี้ก่อน เน่ ไดโนเสาร์คอยาวอีกตัวหนึ่งนะครับเน่เน่เน่เอานอนต่อนอนดิ้นกันใหญ่เลยครับ มีอะไรอีกครับควายเน่ ช้างครับ elephant elephant ไปครับ วัววัว เฮ้ยคราววัว อ้าว มีอะไรอีกเนี่ย buffalo อีกตัวหนึ่งครับตัวนี้อ่ะ เน่เน่เน่โอ้ควายควายควายตัวนี้ อ้าว มีอะไรอีกครับ crocodile ตัวนี้ครับ crocodile เฮ้ย crocodile ตัวนี้ครับนี่ เฮ้โอ้อาปากครับนี่นี่งับ งับไปครับงับงับเลย อ่านี่อะไรครับ ไดโนเสาร์ครับไดโนเสาร์เอ้าหางหลุดไปแล้วเอ้า เอาเปิดดิเปิดดิ เฮ้ อ่า อ่านอนดิ้นกันใหญ่เลยเอาจระเข้นอนหงายไปแล้วครับ อ๋อเนี่ยเอาช้าง เอาช้างมาสู้กับควายเลยนะครับ เอา งับกันดิ โอ้ โอ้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 ควายลุมครับควายลุมช้างครับโอ้ โอ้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 โห เอาเอาโหช้างโดนลุมนะครับเอาเลยเอาช้างล้มไปแล้วครับ โอ้โหช้างโดนควายเตะครับตัวนี้เอา ควายกับวัวเตะช้างนะครับตัวนี้เอา เน่ โอ้ ควายสองตัวตัวนี้เก่งมากครับเน่ เน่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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย